พระคำของพระเจ้าในเช้าวันใหม่พระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่11รางวัลสำหรับการเชื่อฟังฉะนั้นท่านจงรักพระยาเวพระเจ้าของท่านจงรักษาพระดํำรัสสั่งกฎเกณฑ์กฎหมายและพระบัญญัติของพระองค์อยู่เสมอท่านทั้งหลายจงตระหนักในวันนี้เถิด เพราะข้าพเจ้าไม่ได้กล่าวกับลูกหลานของพวกท่านผู้ไม่เห็นการตีสอนของพระยาเวพระเจ้าของท่านความยิ่งใหญ่ของพระองค์พระหัตถ์อันทรงฤทธิและพระกรที่เหยียดออกของพระองค์รวมทั้งหมายสำคัญและพระราชกิจของพระองค์ซึ่งพระองค์ทรงกระทําในอียิปต่อฟาโลกษัตริย์อียิปต และต่อแผ่นดินทั้งสิ้นของท่านและซึ่งพระองค์ทรงทำต่อกองทัพอียิปต่อม้าของเขาและต่อรถรบของเขาเมื่อพระองค์ทรงทำให้น้ำในทะเลแดงท่วมพวกเขาเมื่อเขาไล่ติดตามพวกท่านและที่พระยาเวทรงทำลายเขาทั้งหลายจนทุกวันนี้และสิ่งที่พระองค์ทรงทำแก่พวกท่านในถิ่นทุรกันดาร จนพวกท่านมาถึงสถานที่นี้และสิ่งที่ทรงทำรรต่อดาทานและอาบิลามบุตรของเอลีอับบุตรชายของรูเบนคือแผ่นดินได้อ้าปากกลืนพวกเขาเข้าไปทั้งครัวเรือนเต็นท์และสิ่งมีชีวิตทุกอย่างที่ติดตามเขาไปท่ามกลางคนอิสราเอลทั้งสิน้นเพราะในตาของท่านทั้งหลาย ได้เห็นพระราชกิจอันยิ่งใหญ่ทั้งสิน้นของพระยาเวซึ่งพระองค์ทรงกระทำนั้นดังนั้นท่านทั้งหลายจงรักษาพระบัญญัติทั้งสิน้นซึ่งข้าพเจ้าได้บัญชาท่านในวันนี้เพื่อท่านทั้งหลายจะเข้มแข็งและเข้ายึดครองแผ่นดินซึ่งพวกท่านกำลังจะข้ามไปยึดครองนั้นและเพื่อพวกท่านจะมีชีวิตยืนนานในแผ่นดิน ซึ่งพระยาเวทรงปฏิญาณแก่บรรพบุรุษของพวกท่านว่าจะให้แก่พวกท่านและแก่เชื้อสายของเขาเป็นแผ่นดินที่มีน้ำนมและน้ำพึ่งไหลบริบูรณ์เพราะว่าแผ่นดินซึ่งท่านกำลังเข้ายึดครองนั้นไม่เหมือนแผ่นดินอียิปต์ซึ่งพวกท่านได้จากมาในที่นั้นท่านหว่านพืชและเอาเท้ารดน้ำ เหมือนเป็นสวนผักแต่แผ่นดินซึ่งพวกท่านจะเข้ายึดครองนั้นเป็นแผ่นดินที่มีเนินเขาและหุบเขาซึ่งมีน้ําฝนจากฟ้ารดอยู่เป็นแผ่นดินซึ่งพระยาเวพระเจ้าของท่านทรงดูแลพระเนตรของพระยาเวพระเจ้าของท่านอยู่เหนือแผ่นดินนั้นเสมอตั้งแต่ต้นปีจนถึงสิ้นปี ถ้าท่านจะตั้งใจเชื่อฟังตามบัญญัติของข้าพเจ้าซึ่งข้าพเจ้าบัญชาท่านไว้ในวันนี้ให้รักพระยาเวพระเจ้าของท่านทั้งหลายและปรนิบัติพระองค์ด้วยสุดจิตสุดใจของท่านเราจะให้ฝนตกบนแผ่นดินของพวกเจ้าตามฤดูการคือฝนต้นฤดูและฝนชุบป,ปลายฤดูเพื่อเจ้าจะได้เก็บข้าว เหล้าอางุ่นใหม่และน้ำมันของเจ้าและเราจะให้ญ้าในทุ่งสำหรับฝุงสัตว์ของเจ้าและเจ้าจะได้รับประทานจนอิ่มจงระวังตัวอย่าให้จิตใจของท่านทั้งหลายลุ่มหลงและหันเหไปปรนิบัตินามสการพระอื่นๆและพระยาเวจึงกลิ้วพวกท่านทรงปิดฟ้าสวรรค์ไม่ให้ฝนตก และแผ่นดินก็ไม่งอกพืชผลและท่านทั้งหลายจะพินาศจากแผ่นดินดีซึ่งพระยาเวประทานแก่ท่านนั้นอย่างรวดเร็วจงเอาถ้อยคําเหล่านี้ผูกไว้ที่มือของท่านเป็นหมายสําคัญและคาดไว้ที่หน้าผากของท่านเป็นสัญ,ญลักษณ์และพวกท่านจงสอนถ้อยคําเหล่านี้แก่บุตรหลานของท่าน จงพูดถึงถ้อยคําเหล่านี้เมื่อท่านอยู่ในบ้านและเมื่อท่านเดินอยู่ตามทางเมื่อท่านนอนลงหรือลุกขึ้นท่านจงเขียนคําเหล่านี้ไว้ที่เสาประตูบ้านและที่ประตูของท่านเพื่ออายุของพวกท่านและอายุของบุตรหลานของท่านจะได้ยืนนานบนแผ่นดิน ซึ่งพระยาเวทรงปฏิญาณที่จะประทานแก่บรรพบรุษของท่านตราบเท่าที่ฟ้าสวรรค์อยู่เหนือโลกเพราะถ้าพวกท่านระวังที่จะทำตามพระบัญญัติทั้งปวงซึ่งข้าพเจ้าได้บัญชาท่านคือรักพระยาเวพระเจ้าของท่านดำเนินในทางทั้งสิ้นของพระองค์และติดสนิทกับพระองค์แล้ว พระยาเวจะทรงขับไล่ประชาชาติทั้งสิ้นเหล่านี้ให้ออกไปผลหน้าท่านทั้งหลายแล้วท่านจะเข้ายึดครองแผ่นดินของประชาชาติที่ใหญ่กว่าและมีกําลังมากกว่าท่านทุกที่ที่ฝ่าเท้าของพวกท่านเหยียบลงจะเป็นของท่านอาณาเขตของท่านจะเริ่มจากถิ่นทุรกันดารจนถึงเลบานอนและจากแม่น้ำ คือแม่น้ำยูเฟรสติสไปจนถึงทะเลตะวันตกจะไม่มีใครสามารถยืนหยัดต่อสู้พวกท่านได้พระยาเวพระเจ้าของท่านจะทรงทำให้พวกท่านเป็นที่เกงรงขามและตกใจกลัวของแผ่นดินที่ท่านจะเหยียบย่ำไปตามที่ทรงสัญญาไว้กับท่านดูสิวันนี้ข้าพเจ้าได้นำคำอวยพร และคำสาปแช่งมาไว้ตรงหน้าท่านทั้งหลายเป็นคำอวยพรถ้าพวกท่านเชื่อฟังพระบัญญัติของพระยาเวพระเจ้าของท่านซึ่งข้าพเจ้าบัญชาท่านในวันนี้เป็นคำสาปแช่งถ้าท่านไม่เชื่อฟังพระบัญญัติของพระยาเวพระเจ้าของท่านแต่หันเหไปจากทางซึ่งข้าพเจ้าได้บัญชาท่านในวันนี้ ไปติดตามพระอื่นซึ่งท่านไม่รู้จักและเมื่อพระยาเวพระเจ้าของท่านทรงนำท่านเข้าไปในแผ่นดินซึ่งท่านจะเข้ายึดครองนั้นท่านจงตั้งคำอวยพรไว้บนภูเขาเกลิซิมและตั้งคำสาปแช่งไว้บนภูเขาเอบานภูเขาเหล่านี้อยู่ภาคแม่น้ำจอแดนข้างโน้น ไปทางทิศตะวันตกในแผ่นดินคนคาณาอันผู้อาศัยอยู่ในที่ราบตรงหน้ากินละการข้างหมู่ต้นโอกที่โมเลไม่ใช่หรือเพราะพวกท่านจะต้องข้ามแม่น้ำจอดแดนไปยึดคลองแผ่นดินซึ่งพระยาเวพระเจ้าของท่านประทานแก่ท่านและเมื่อท่านยึดคลองและอาศัยอยู่ในแผ่นดินนั้น ท่านจงระวังที่จะทำตามกฎเกณฑ์และกฎหมายทั้งสิน้นซึ่งข้าพเจ้าตั้งไว้ต่อหน้าท่านทั้งหลายในวันนี้